안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตกันต่อเลยกับเรื่องราวของ LISA นะครับในคอนเสิร์ตนั่นเองคอนเสิร์ต Blackpink BORNPINK ที่เพิ่งจะจัดขึ้นนะครับเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเลย เริ่ม sound check เนี่ยตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับแล้วก็ยิงยาวไปเลย ครั้งนี้เนี่ยสนุกสนานกันสุดๆนะครับตั้งแต่รอบ sound check ไปจนถึงจบคอนเสิร์ตเลยก็ว่าได้ แถมที่สำคัญเนี่ยมีเซอร์ไพรส์ใหม่นะครับนั่นก็คือชุดใหม่นั่นเองเรียกได้ว่าชุดใหม่แทบจะทุกตัวเลยก็ว่าได้ลิซ่าของเรานั้นเนี่ยสดใสร่าเริงมากๆในงานครั้งนี้นะครับเหมือนกับว่าตัวเองปล่อยจอยสุดๆแฟนๆบอกว่าเห็นลิซ่าสนุกขนาดนี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกดีมีความสุขไปกับลิซ่าใบหน้าของลิซ่าคือมีแต่รอยยิ้มที่ไร้ความกังวลเลยนะครับเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง แล้วก็เป็นพลังบวกมากเลย โชว์แต่ละโชว์ลิซ่าก็ยังคงเป็น energy ที่ดีเหมือนเดิมนะครับ เต็มที่ที่สุดไม่มีอะไรที่จะมาหยุดยั้งลิซ่าได้เลยแม้แต่สักเล็กน้อยนะครับ ยังคงใส่พลังเต็มที่ในทุกๆโชว์ โดยเฉพาะโชว์เดี่ยวของตัวเอง MONEY นะครับ ชุดใหม่สวยอลังการมากเลย และการโชว์เดี่ยวครั้งนี้เนี่ยก็เป็นโชว์นะครับที่ปรับใหม่มาจากงาน บี เอส ที Hyde Park นั่นเองก็ออกมาขึ้นโชว์ในการ encore ครั้งนี้ที่ฝรั่งเศสนั่นเอง ชุดลิซ่าเป็นสีเงินนะครับ เก๋มากๆ สวยมากๆ มีความกระโปรง มีความแขนฟูๆ แต่ก็ยังคงแอบความเท่แล้วก็แอบความเซ็กซี่เข้าไปตามสไตล์ของลิซ่าท่อน solo dance นะครับหรือว่า break dance ของลิซ่าคือแบบ energy เต็มมากเลยทุกคนแล้วก็มีแต่พลังที่ดีจริงๆนะครับ การส่งสายตา inner ต่างๆ คือจริตฝรั่งมากกรี๊ดกันทั้งฮอลเลยนะครับ Drop Some Money ที่โคตรจะปังเป็น Drop Some Money ที่ไม่มีอะไรเนี่ยจะเทียบได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโชว์ที่ไหนก็ตาม สาวก MONEY ของลิซ่าเนี่ยได้เห็นโชว์นี้แบบเต็มตาก็คงจะแบบว่าคืนนี้ฉันจะนอนหลับได้ยังไง มันอยากจะ Drop Some Money ทั้งคืนไปเลย นอกจากชุดใหม่นะครับใน solo dance หรือว่าโซโล่เดี่ยวของลิซ่านั้นเนี่ยยังมีอีกหนึ่งชุดนะครับก็คือชุดแดงรสเลิศนั่นเอง ชุดนี้เหมือนจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เพราะว่า detail เสื้อผ้าไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าพอมาอยู่บนตัวลิซ่าเจอกับทรงผมแบบนี้ที่ไม่มีหน้าม้า แล้วก็พัดลมบนเวทีที่แบบว่าค่อยๆ พัดผมลิซ่าเนี่ยอือันนี้คือตัวแม่เลยนะครับ น้อยแต่มากแต่ปังของจริงเลย เป็นชุดแดงที่ร้อนแรงนะครับ แล้วก็มาตัดกับกางเกงสีขาวที่มีผ้าพลิ้วๆไปอีก จริตลิซ่าเวลาอยู่ฝั่งอินเตอร์เนี่ยก็คือยืนหนึ่งของจริงนะครับ เป็นสาวฝรั่งที่แท้ true ใครที่ชอบลิซ่าในความแบบว่ามั่นอกมั่นใจนะครับ แล้วก็เต้นไปไม่แคร์ world เนี่ยต้องที่นี่เลยนะครับทุกคน นอกจากชุดใหม่ของลิซ่าแล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งชุดนะครับ นั่นก็คือชุดสีชมพูที่ดูเหมือนจะเป็นชุดคอนเซปต์ของคอนเสิร์ตนั้นเนี่ยดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับลิซ่าก็มาในแบบว่าเซ็กซี่มากกว่าเดิม แฟนๆเห็นแล้วคือกรี๊ดแตกกันมากๆนะครับเซอร์ไพรส์แล้วเซอร์ไพรส์อีก ชุดไหนก็สวยชุดไหนก็ดูดีไปหมดนะครับลิซ่าใส่อะไรแล้วก็คือโคตรจะปังเลย เป็นคอนเสิร์ตที่สนุก มากๆนะครับถึงแม้ว่าที่บ้านเราเนี่ยจะถือว่าจัดดึกก็ตาม แต่ว่ายังไงเนี่ยแฟนๆก็ยังคงรอดูนะครับแล้วก็ตื่นเช้ามาวันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดด้วยยิ่งสบายเลยไถทวิตเตอร์กันแบบว่าสนุกสนานแน่นอนนะครับชุดใหม่ของ LISA เป็นยังไงกันบ้างทุกคนชอบกันหรือเปล่านะครับชอบชุดไหนกันมากที่สุดในการแสดงคอนเสิร์ต Blackpink BORNPINK Encore ในครั้งนี้นะครับก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลย แต่ที่แน่ๆเนี่ยเห็น LISA มีความสุขยิ้มแย้มขนาดนี้เราเชื่อว่าพี่บลิงพี่ลิลลี่ทุกคนนั้นเนี่ยจะต้องสบายใจขึ้นมามากๆเลยแน่นอนแล้วก็มีความสุขไปกับโชว์ของ LISA นะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเราเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและที่สำคัญเลยส่งกำลังใจให้กับ LISA แล้วก็สาวๆ Blackpink กันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับอันยอง